อยากแกล้งคอมแบบให้พังดับไปเลยอะ
ดูแรมก่อน กูว่า กูว่าแรมหายแน่นอนเลย กูดูทรงแล้วใช่เลยนะ มีแต่
ก็แล้วมึงโดนขโมยหรือเปล่าไงมันไม่เห็นเนี่ย
ดูสัก แล้วใครขโมยไปอ่ะ ก็กูไปซักผ้ามาแล้วมันกลับมามันก็ไม่ติดเลย
แจ้งความยัง
แล้วไม่มีคน
แจ้งความ
แจ้งความพ่อม
เวลามันหายหรือเปล่ากูไม่รู้อ่ะ
เป็นที่อะไรดูมัน
โอเคครับก็สวัสดีชาว Free Fire ชาว Contra ชาว พี บี แล้วก็ชาว Point Blank ชาวเลตตี้กันด้วยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีครั้งหนึ่งกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอโทษที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปอะก็เพราะว่าผมมารักษาหน้าผมก็เลยเออค่อยลงแล้วกันเราขอรักษาหน้าให้มันดีๆก่อนแล้วค่อยมาลงนะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับผมก็เลยมาทำคลิปนะครับก็ตอนแรกผมว่าจะไม่ทำหรอกแต่ผมหมั่นไส้พี่หลังไงมันแบบว่าตอนกลางคืนเล่นเกมอย่างเงี้ยมันชอบตะโกนแหกปากแบบแหกปากแบบไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตเรียกเพื่อนมานะครับจนแบบว่าบางผมนอนไม่หลับผมก็เลยเออแกล้งจากแกล้งคอมแบบให้พังดับไปเลยแต่ตอนนี้บอมันอะไม่อยู่นะครับมันไปมันบอกมันบอกว่าไปซื้อข้าวซื้อข้าวผมกินนี่แหละแต่คอมมันอะอยู่ข้างบนคอมผมก็อยู่ข้างบนผมว่าก็ลงมาลงมาที่นี่ตลอดแต่ในคลิปบอกว่าไม่ได้ลงพี่นัทกับพี่คิงบอกว่าผมไม่ได้ลงผมว่าลงมาตลอดแต่ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไม่ลงเลยผมก็เลยเออแกล้งแม่งแบบหนักๆให้คอมแม่งดับไปเลยเอาไหมไปไป
ไปดิไปทุกคนครับคอมอยู่ข้างบน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ห้องมานะเดี๋ยวทุกคนบอกว่าหาแต่ข่าวบอกว่าไม่อยู่นะครับอาดูดูนะครับ อันนี้ห้องผมนี่คือห้องผมนะครับอันนี้คือห้องผมก็คือว่ามันไม่อยู่นะแล้วไปดูห้องมันไปดูห้องมัน นี่ แบบเปิดคอมไว้ด้วย แล้วผมจะถอดไงเนี่ยทำไงให้มันพังเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแบบแบบไม่ต้องพังให้มันพังหรอกแค่ทำให้มันดับแล้วเปิดไม่ติดอะถอดแรม
ชัวร์
เออต้องถอดแรมแต่ตอนนี้ห้องมันรกมากเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ยของดีหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่มีไม่มีไม่มีนะครับผมก็ดีนะครับดีไป โอ้
ห้องมันเล็กหรือตัวมึงอ้วนวะ
ห้องน่าจะเล็กนะเนี่ยดูดิ นะครับทุกคนอันนี้คอมมันนะปิดคอมก่อนเราต้องปิดคอมก่อนคอมปุ๊บผมก็ต้องแกล้งละ ถอดไงเนี่ยพี่ เอาไงเนี่ย คอมที่แบบว่าไม่เคยล้างนะครับนี่ โอ้อันนี้ใช่ไหมแรมเนี่ยเขาเรียกแรมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่มันมีตัวปลดออกอยู่อะ
ผมเคยถอดอยู่ผมเคยไปช่างคอมอยู่
เอาอีก
คราวนี้ผมจะเป็นยูทูบเบอร์ผมไปช่างคอมนะครับทุกคน
คอมต่อสองจอไม่เป็นให้กูต่อ
นี่ใช่ละ
สองอันเลย
ตัว พอเหรอ
สองตัวเลย อืม
ได้ละ
แค่นั้นแหละ
นี่ครับไฮเปกนะครับสปอนเซอร์เขาได้นะ ผมฝากไว้คลิปนะครับแล้วต้องมาใส่อีกโอ้อืมนี่นะครับ อุ้ย
วิพังจริงนะฮะ
เฮ้ยปิดปิดคลิปก่อนช่วยกันหน่อย ช่วยกัน คนตอนนี้ก็ผมถอดแล้วนะครับสองตัวเดี๋ยวก็คอมก็จะไปตรงนี้ดูนะเปิดไม่ติดนะดูนะ
เปิดไม่ติด เปิดไม่ติด เปิดไม่ติดแล้วอย่างเงี้ย ติดเลย เข้าไปตรงคนนี้แล้วกันนะถ้ามันแบบจะต่อยผมผมค่อยเฉลยนะ
อืม
เออ ง่ายเลยแล้วแล้วแล้วเราจะตั้งเข้ามาตรงไหนถ้าตั้งเข้ามาตรงนี้เนี่ยว่าตรงนี้แล้วก็หาผ้ามาคลุม
ชัวร์ชัวร์ได้ได้
ได้ไหม เออโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะแล้วก็รอมันมาด้วยเพราะมันไปข้างนอกห้องแม่งอย่างรกอะห้องแบบเอาตรงนะเอาแบบตรงๆแบบไม่ตอแหลนะห้องแม่งสกสกปรกผมอีกได้คลิปบอกพี่นัทบอกห้องเปียกสกปรกไม่ไหวเลยนี่นะครับดูครับห้องมันสกปรกกับผมอีกห้องผมโคตรสะอาดตามนั้นเลยนะครับตัวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแล้วก็รอแม่งมาครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ตั้งกล้องไว้แล้วนะครับตั้งตรงนี้จะรอดูว่าแม่งจะเป็นยังไงถ้าแม่งถ้าแม่งของเราต่อยผมผมก็ต่อยมันกลับอะถ้ามันผมไปได้ด้วย
One hour later.
ทำไมมันไม่ติดวะไอ้เหี้ย เอ้า คอมดับเหรอวะ เอ้าคอมดับเฉยเลยไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยทำไมคอมเปิดไม่ติดวะไอ้สัตว์คอมเป็นไรปะเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยคอมเป็นไรอะปะวะเฮ้ย คอมเป็นไรวะ ใครแม่งจังไรอีกนะพี่เนียว พี่เนียว ไอ้เปียก ไอ้เปียก มึงได้ทำอะไรคอมกูไหมเนี่ยออกมา มึงทำอะไรคอมกูไหมเนี่ย
คอมเป็นไรอะ
คอมมันเปิดไม่ติดมึงมาดูให้กูดิคอมมันเปิดไม่ติดเนี่ยมึงเข้ามาห้องกูเปล่า
เขาอย่าเลยไม่ได้เข้าคอมกูก็มี ไม่ใช่คอมมันทำที่อะไร
มึงมาทำอะไรคอมกูปะเนี่ย
ไม่ใช่คอมมันทำที่อะไร
เอาดิ ทำไมคอมแม่งเปิดไม่ติดอ่ะกูเพิ่งเอาผ้าไปซักมาเองนะ
ก็ถามสั่งดิถามสั่งอะ
ใครมันเข้ามาวะ
มาแรงหวีเข้าไปตอมเปล่าฮะ
คอมพังอีกแล้วเสียตังค์
เล่นจะ อย่างนี้แหละเฮียลงไปก็ไม่เอาลงไปเล่นแต่บนห้อง
ไอ้เหี้ยเอ้ยคอมพังแล้วทีเนี้ยทำไงดีวะ
แจ้งความดิ ส่วนลายนิ้วมือน่ะ
มึงดูให้กูดิเร็วๆเลยมึงดูดิ
คอมมึง
เออมึงมึงมึงได้ทำอะไรไหมเนี่ยโอ
โอ้จะทำอะไรเหี้ยอะไรอ่ะอันนี้มาคอมมึงแต่การมึงมึงต้องทุบไปอ่ะทุบทุบหนึ่งที
้ ไม่เอาเสียดายตังค์ไอ้เหี้ยซื้อมาแพง
ซื้อเท่าไหร่
ยี่สิบบาททำไมมันเปิดไม่ติดวะไอ้เหี้ยแม่งคอมโคตรจังเลยไอ้เหี้ย
อันนี้กูไม่รู้นะกูรู้เป็นเพราะอะไร
กูโทรหาพี่มอสก่อนแป๊บนึง
ไปโทรทำไมไม่ต้องโทร
โอ้ไม่เอาคอมมันเป็นไรไม่รู้
มึงก็ได้อยู่ทุกวันทำไมวะเป็นไรวะ
แล้วมึงเข้ามาทำหรือเปล่าล่ะไอ้เหี้ย
กูจะทำเพื่ออะไร
ไม่รู้กูไม่ได้ ฮัลโหลพี่มอสคอมผมเปิดไม่ติดพี่
เออฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ได้ยินผมไหมคอมมันเปิดไม่ติดอะพี่มันมันเป็นอะไรไม่รู้อะ
ผมเปิดไม่ติด
ใช่พี่
ยังไงคือเปิดแล้วไม่ติดเลยเหรอ
เปิดแล้วแบบ ซี พี ยู แบบไฟมันวิ่งนะพี่แต่แบบว่ามันหน้าจอมันไม่ยอมมาพี่
หน้าจอไม่มา
ใช่ครับพี่
ลองถอดสายเมาส์เสียบใหม่ยัง
มันมันไม่ช่วยอะไรเลยนะพี่อย่าบ้าพี่มอสอันนี้ผมสาระพี่
โอเคโทษทีโทษทีลองลอง ลองเปิดฝาลองเปิดฝา
ขำเหี้ยอะไรวะสัตว์
ดูดูพวกสาย power supply มันเสียบอยู่กับบอร์ดไหม
สาย power supply มันมันเสียบอยู่พี่มันเสียบแบบไหนไม่รู้อ่ะเฮ้ยพี่มอสผมไม่รู้หรอกพี่ว่ามันเป็นสายอะไรอ่ะผมก็เสียบได้หนึ่งเดียว
ลองดูแรมดูดูการ์ดจอเสียบไหมอะไรเงี้ย แล้วไฟขึ้นไหมไฟขึ้นป่ะ
ไฟมันขึ้นพี่แต่แบบ เหมือนเหมือน
ไฟขึ้นเหรอ
เออเหมือนหน้าจอมันพังว่าก็ไม่รู้อ่ะพี่
ถ้าไฟขึ้นไฟเข้าก็น่าจะน่าจะต้องดูที่ถ้าไม่เมนบอร์ดก็แรมอ่ะสองอย่าง
แต่แต่มึงเล่นคอมอยู่คนเดียวนะใครจะทำมึง
เออควันควันควันหรือเปล่าเป็นเพราะควันหรือเปล่า
เออควันหรือเปล่าควันบ้องอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาละโทรมาพี่มอสพี่มอสไม่แบบโทรแบบโทรหาใครไม่ไม่มีสาระเลยอ่ะแบบโอ้ อะไรวะเสียบสายเมาส์อะไรวะแม่ง เขาแบบไม่มีสาระเลยนะเว้ยแล้วคอมมัน
ต้องต้องทำอย่างนี้
เฮ้ยมันพังไอ้เหี้ย ดูสายเมาส์ดิมันเสียบเอาสายเมาส์ออกบอก
ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับสายเมาส์มันก็น่าไปเชื่อเขาด้วยไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยว
อุ้ยเปิดติดแล้วเสียบสายเมาส์เปิดติดเลยพี่มอสแม่งช่วยกูได้มันไม่มีสาระเลยนะแม่งโตแล้วแม่งก็ไม่มีสาระ
ไหน มึงก็ไปหาด่าเขาไอ้เหี้ยเขาก็ไม่รู้เนาะบางทีอ่ะ
ได้ด่าเขาแต่เขาให้กูเสียบสายเมาส์กูก็ไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องเหรอ
ดูในคอมนี่อะไรหายหรือเปล่า
ดูแรมก่อน กูว่า กูว่าแรมหายแน่นอนเลยกูดูทรงแล้วใช่เลยนะ
เขาไม่มีแรมหรือเปล่าอ่ะ
ใครมันเอาแรมกูไปไหนอีก
ไม่เขาไม่มีแรมหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้ว่าตอนซื้อมาไม่ได้ถามช่างดิ
เจ้า
มีปะวะ คอมกูไม่น่าจะได้ใส่แรมมั้ง
ไม่ใช่แล้วลุงเล่นไงอ่ะฮะ
ไม่รู้อ่ะกูบอกเขาแล้วบอกว่าพี่จัดคอมให้ผมหน่อยงบเจ็ดแปดหมื่นอ่ะเขาก็จัดเทอร์โบอ่ะ
โอ้เจ๊ เจ๊ฟันฝืนสเปิร์ไม่คิดเนี่ยนะ
เฮีย
อันนี้กูไม่รู้นะเพราะว่ากูไม่รู้จะเป็นมันต้องทุบ
คุยแรมมันหายหรือเปล่าอ่ะกูไม่รู้อ่ะ มึงทำนี่มึงดูแรมอยู่ตรงไหนมันบอกกูดิเฮีย
ไหน
ไหนแรมอยู่ไหนอ่ะ
แรมอยู่นี่แต่คอมมันไม่มีแรมมันก็เลยเปิดไม่ติด
แรมมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่มีอ่ะมันมีแต่
ก็แรมมึงโดนขโมยหรือเปล่าไงมันไม่เห็นเนี่ย
รูสัตว์ แล้วใครขโมยไปอ่ะ
แล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
มึงอะไรไอ้ควายกูรู้ใช่ไหม
ไม่ใช่มึงรู้ได้ไงขโมยไปคอมกูก็มีเล่นกูก็อยู่แต่ในห้อง
ก็กูไปซักผ้ามาแล้วมันกลับมามันก็ไม่ติดเลยแล้วจะเป็นใครมึงก็อยู่บนห้อง
แจ้งความยัง
แล้วไม่มีคนแจ้งความพ่อมึงอ่ะแจ้งหรอกไอ้เหี้ยเย็ดแม่กูแจ้งความแรมหายกูแจ้งความตำรวจเขาจะถีบปากออกจากสอนออ่ะ
แจ้งความ
โอ้น่าเบื่อว่ะไม่เอาละพอละพังละพังเลยทุบละ พังละอืมคอมพังละ
นะกันมึงมึงต้องทุบไปอ่ะทุบ
ไม่เอาเสียดายตังค์ไอ้ที่ซื้อมาแพงพังเลยทุบละ พังละอืมคอมพังละซ่อมแผ่นเอาไปซ่อมละโอ้โหพังเลยได้ยินเสียงโอ้โห
อะไรพังจริง
โอ้พังละคอมพังละคอมพังจริงพังจริงนะเนี่ย
พังจริง
พังละเอาเลยพังเลยอ่ะ พังมา อู้แรมมันไปไหนวะ
มึงเปิดดูดิมึงเปิดดูดิอ่ะวู้
ขอซื้อคอมแบบแรงๆไอ้เหี้ยเขาก็เขาบอกกูว่าไม่ เป็นเหี้ยอะไรดูมัน ไม่เอาเสียดายตังค์ไอ้เหี้ยซื้อมาแพง เช็คเช็คเช็ค
เฮ้ยฟังฟัง
อืม
อันเนี้ยฟังกู
ถ้าไม่พังไปให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ฟังกูมึงฟังกูนะ
คอมมันเปิดไม่ติดอ่ะเออ
มึงฟังกูมึงฟัง อันเนี้ยแรมที่ใส่แรมแต่แรมมึงไม่มีเพราะว่าโดนถอด
แล้วใครถอดไปอ่ะ
แล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
เอามาเอาอะไรมาให้กูดี
ฟังเลย ฟังเลย
เร็วๆเอามาเอาอะไรมาให้กู อะไรมาให้กูดี ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงขำอะไรไว้สัสเอาอะไรมาไอ้เปียกกูมึงเอาอะไรมาดี
มึงคิด มึงคิดว่ากูไปเหรอ
เออ
กูจะไปเพื่ออะไร
กูไม่รู
กูจะไปขายเหรอ
้ เออ
ฮะ
กูไม่รู้มึงก็จะทำคลิปทำเหี้ยอะไรมึงแกล้งกูอีกเนี่ยไอ้เหี้ยไหนว่ากล้องอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้แกล้งกูไม่ได้แกล้งกูจะแกล้งเพื่ออะไร
กล้องมันต้องมีกล้องอ่ะแน่นอนร้อยเปอร์
ไม่มีอ่ะ
มันต้องเอาซุกไว้ในผ้านี่แหละกูกูกูเซียนแล้วเดี๋ยวนี้กูแบบกูรู้กูรู้หมดแล้วอะ
ไม่มีอ่ะ ไรละไอ้เหี้ยไรละไปไปไปมึงรีบซื้อดำมาต่อไปกล่องอยู่ไหน
เอาอะไรมาให้กูดิ
กูไม่ได้เอาไป
เอามาอะไรมา
เฮ้ยไปพังพังพัง
เออมันพังแล้วแรมไม่มีเอามาดิสัตว์เอาแรมมามึงเอาแรมมาดิ
เอ้ยอะไร กูไม่ได้เอาไป
เอามาไปเอามาอู้
กูไม่ได้เอาไป
เล่นตลอดเลยเฮียบอกดิวแน่
บอกเรื่อง
Discord อะทำไมกูบอกถ้ามึงไม่ไปให้แรมกูอะ
เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรกับ Discord ทำไมกูไม่ได้มีใครทำไม
กูบอกแน่เอาเลย ไม่เอาอะกูบอกกูบอกจริงนะไหม
ไปดีไปบอกดิ
เอาแรมมาดิสัตว์มันจะแกล้งทำไมวะเฮียกูจะเล่นเกม
กูกูไม่รู้เจ้าความยังเนี่ย เจ้าความยัง
สอนอเขารับแจ้งแรมหายด้วยเหรอมึงอย่าบ้าไอ้เฮีย
แต่กูไม่รู้เพราะว่า
เอาแรมมา เดี๋ยวมาดิ
เอาฟัง เฮ้ยแตกแตกแตก
เออพังแล้วไอ้เหี้ยไปเอาแรมมาดิ
กูไม่รู้อยู่ไหน
เร็วเร็วเอาแรมมาดิเอาแรมมาดิ เฮ้ยเอาแรมมาไปเอาแรมมาไปเอาแรมมา
ชิวมึง โอเคโอเคอ่า
ไปเอาไปหามาดิลุกลุกลุกไปหามา
อ่าอ่า
ไปเร็ว
อ่าเฮียเฮีย
เอาไปซ่อนตลอดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
มาขอร้องกูดิ
เอ้ยเอาแรมมาดิ
ขอร้องกูดิ
เอาแรมมาเร็วๆไอ้เหี้ยจะเปิดคอมเล่นเนี่ย
กูไม่รู้
เอาแรมกูมาดิสัตว์ไอ้เหี้ยเปียกไอ้เหี้ยมึงเอาแรมมาดิสัตว์ เหี้ย
กูไม่รู้อ่ะ กูเฉลยเลยก็ได้นี่เราอยู่นี่ไง เราอยู่นี่เฮ้ย
ไหนเอามา
เราอยู่นี่
บอกแล้วแรมอะไรเนี่ย แรม HyperX ดี ดี อาร์ สี่ด้วยแรง ควายจะเล่นมันต้องซ่อนถ้ามันแล้วมันพังมันเหี้ยอะไรขึ้นมามึงจะทำไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ มึงฟังกูด้วย
มาใส่มาใส่กูด้วยกูใส่แล้วไม่เป็น
ไม่ทำ
ไปทำ
ไม่ทำกูไม่ทำไม่ทำ
ทำทำ โอ้แม่งเอ้ย
ที่ที่กูทำเงี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมจากนิสัยมึงไง มึงไม่ค่อยแบบว่าลงมาข้างล่างไงมึงอยู่แต่ข้างบนอ่ะก็คือกูไม่ชอบมึงอ่ะ
เออไม่ชอบก็ใส่แรมให้กูก่อนมาเร็วๆใส่แรมดิกูจะเปิดคอมเล่นเกมไอ้เหี้ยมาใส่ก่อนดิโอ้ ไอ้เหี้ยไปเร็วใส่ ไปใส่ลุกไปใส่
อะไรกล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่ไอ้เหี้ยกล้อง กล้องอยู่นี่
โอ้ยเหี้ยดูควยดูพอแล้วพอแล้วกูพอแล้วกูพอกูพอจริงนะเนี่ยไม่เอาแล้ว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 ถ่ายเอาไปลงไปถ่ายดูสภาพแม่งสภาพห้องสภาพห้องไอ้เหี้ยคนดูก็ดูกันนะแล้วกันผมว่าแล้วมันต้องถ่ายแต่ผมหาไม่เห็นไง
เนี่ย ที่กูทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะสันดานมึงไงเพื่อนเพราะว่ามึงแบบติดติดกัญชาไงแบบหนักมากเลย
ไม่ติดครับไม่ได้ดูดครับเป็นไรหรือเปล่า
ไปแล้วเด้อหาใส่เอาเองเด้อกูไปละ
โอ้ยใส่ให้ก่อนมาใส่ก่อนเฮ้ยใส่ไม่เป็นเนี่ย
ไปละไปละ ไปละบ๊ายบายกล้องนี้
บ๊ายบายไม่ต้องแกล้งแล้วนะพอแล้วไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันกูใส่เป็นไม่เปียกมันกูใส่ไม่เป็นอ่ะ
ไหน
เนี่ยดูมันกูใส่
เอาปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิปแล้วโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเปี๊ยก SoYed ตรา
เปียก SoYed แล้วก็หลังสาวบางโพด้วยนะครับผม
ไม่ต้องกดติดตามเราหรอกครับครับทุกคน
ได้เดี๋ยวที่ใครที่มันเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าเจอกันคอมมึงอ่ะกูไม่เอาหรอกกูไม่เอาหรอกแรมมากูเอาการ์ดจอทำไมเดี๋ยวกูจัดให้
โอ้โหอยู่ตังค์เยอะจะตังค์ซื้อกัญชาเหรอ